โหล อยู่หอกูจะนอน มึงจะอะไรนักหนาวะแค่ลงไปกินข้าวเนี่ย เออเดี๋ยวกูลงไป เดี๋ยวสาวกูลงไปเนี่ย
ก๊อฟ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 
ทำไมอ่ะ เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยมึงไปคุยอะไรกันมาวะทำไมนานจัง
ไม่มีอะไรหรอกมึงช่างมันเถอะ
เออมึงแนะนำเพื่อนให้กูรู้จักหน่อยดิจะได้รู้จักกันไว้
เออโอเคโอเคทุกคนทุกคนทุกคนหยุดกินก่อนดิ เพื่อนกูชื่อแนนนะ ส่วนเนี้ยปูเป้ เนี้ยชื่อติ
ติต่าง ติต่างสองพยางค์
เอออะติต่างด้วยเออมึงเงียบไปพอเถอะนะแล้วคนเนี้ยชื่อ อะไรวะ
เนี่ยเพื่อนในเสกเราเอง
สวัสดีครับ ผมชื่อปาร์ตี้ครับ
หล่อไปไหน
มากไปมากไปมากไปเบาๆหน่อย
เออเนี่ยลืมเอาง่ายๆนะ เพื่อนเราอ่ะวันเนี้ยชื่ออาร์มเว้ยคือตอนเนี้ยแม่งเป็นโรคแบบว่าแบบ
ฮะ
ฮะ
เป็นไรนะ
อะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่ได้เปล่าเปล่าเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
งั้นกินต่อ
อืม
เฮ้ยปวดฉี่อ่ะแน่ไปห้องน้ำยัง
แป๊บนึงนี่นั่งกินด้วยกันก่อน
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
แม่บอ ว่าวอยู่ อ้อยอยู่กับเพื่อนผู้ชายมากหลาย ขอตัวสักครู่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าวอยู่ว่าวอยู่ว่าวอยู่
มึงว่ามันเป็นปะวะ
ว่าเป็นวะ
เป็นปะวะ เป็นปะวะ กูไม่รู้กัน
อืม
ไปปะวะ
อืม
มึงอย่าลืมบอกว่าเป็นหรือเปล่า
นี่กูเขินเกอร์เลยนะเนี่ย กูเขินทำไมเนี่ย กูเขิน
เป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้โห
ตายแล้ว
ผู้ชายดีๆไปไหนหมด
กินกินกิน
เอ้ยไปห้องน้ำป่ะปวดฉี่แถว
เออว่ะเออห้องน้ำ
เอ้ยไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
ห้องน้ำก่อนนะ
กูต้องไปไหมเนี่ย
อย่าลืมกลับมาหารตังค์
เดี๋ยวกูต้องไปด้วยปะเนี่ย
แล้วแต่มึงแล้วกัน
มึงไม่ไปกูแดกกูหิว
โอ้ยกลับมาหารตังค์ด้วยนะ
เห็นใจแล้วไปด้วยแล้วกัน
เอ้า นี่กะให้เลี้ยงปะเนี่ย อะไรคือไม่หันมาฟัง
อ้าวเออเธอแล้วเธอเรียนตึกไหนเนี่ย
โอ้ยเราเรียนตึกนิเทศข้างในเลยอะ
อ้าวเรียนตึกเดียวเลย
เอาจริงเหรอ
อืม นี่ใกล้เวลาเรียนไปเรียนด้วยกันไหม
โอเคโอเคขอคำได้ปะ
ได้ได้
แบบว่ายังไม่อิ่ม
เต็มที่เต็มที่
โอเคโอเคมองอย่างนี้เรารีบไม่ได้แสดงว่ารีบไปเรียนใช่ไหม
รีบรีบรีบ
โอเคโอเคโอเคไปเลยก็ได้
อ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเพื่อนจ่ายตังค์กันเลย
สรุปเราต้องเป็นคนจ่ายตังค์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โหรู้ถึงว่า เข้าห้องน้ำเป็นกระทันหัน ถึงแล้วเรียนก่อนนะ
บ๊ายบาย
เรียนนะบ๊ายบาย อ้าวมารอเราอีกแล้วปะเนี่ย
เปล่าเดี๋ยวไม่เฉย
หอนายอยู่ข้างหน้านะถ้าจะไปมอก็เดินออกไปเลยจะเดินย้อนกลับเข้ามาทำไม
ก็ เอาเถอะหน้า
นายนี่ตลกดีเนาะก็ดีเหมือนกันสาวๆข้างบนอ่ะยังแต่งตัวกันไม่เสร็จเลยมีคนเดินไปเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกัน วิชาแรกเรียนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาอาร์ม ฮะโอ้โหมึงนี่ก็
อะไรกู
ไม่ให้เลยไม่ให้เลย
มันมีทุกแบบว่า
ปวดหัว
เอาเดี๋ยวพอก่อนเอาเป็นว่าเรากินกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยว่ากันนะ พี่คะขอจานเปล่าแล้วก็แก้วเพิ่มอีกสามใบค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอีกสามกระติบค่ะ
มึงสองคนกินแล้วมึงสั่งข้าวเหนียวมึงบอก
พี่อาร์มเขาแบบ ก็กินเยอะหน่อย
แต่เราเหมือนเธอรู้ว่าตลาด
ที่โทรมาบอกว่าแก ก็เลยรีบมากินเลย
โอเคกินกันก่อนค่อยว่ากันเนาะ
แก้ว
แล้วนี่สรุป มีอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไปไหน
ยก
เหรอ
งั้นเดี๋ยวกูตามไปนะ
อ้าว
หัวขี้คนเอ้า อะไรกันวะ
ไม่เรากินกันก่อนก็ได้เดี๋ยวต้องรีบเข้าเรียนแล้วอ่ะเดี๋ยวก็คงกลับมาแหละ
พี่อาร์ม
ฮะ
เป็นไงวะ
ไม่เป็นไร มึงอย่าไปบอกเรื่องนี้กับติ๊กนะ
เออกูไม่บอก
อ้าว นี่เสร็จแล้วเหรอวะ
เอานี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวแกยังไม่กินอะไรเลยนะเว้ย
เอาไม่น่าไปกินไปเถอะไปเถอะ
เดี๋ยว พวกมึงกูอ่ะเฮ้ยกูยังไม่ได้กินเฮ้ยพวกมึง เอาอาร์ม
ก็ กูมีเรื่องจะมึงช่วยหน่อยวะ มึงว่างปะวะ
เฮ้ยโทษ ไปไม่ต้องหรอกไป ค่อย
แน่ใจแล้ววะ
เออ ใกล้แล้ว
เฮ้ย กูอยากให้มึงรู้นะเว้ย กูอะรักมึง
เออ ขอบใจว่ะ อย่างน้อยกูก็มีมึงนะกูคอยเป็นห่วงมึงตลอด ติ เราขอโทษ ที่เราไม่ได้บอก ติเรื่องนี้ไม่นานแล้ว เราขอโทษจริงๆที่เราไม่ได้บอกติ ว่าเราเป็นโรคลูคีเมีย เราขอขอบคุณจริง ตลอดเวลาที่ชีวิตของเรามีเหลืออยู่ ที่เราได้อยู่ติเรามีความสุขมาก เราขอ ขอบคุณติที่ทำให้ชีวิตที่เราเหลืออยู่ มันมีความหมาย แล้วต่อไปนี้ไม่มีเรา เราขอให้ติได้เจอคนที่ดีกว่าเรา และได้ดูแลติได้ เรารักเธอนะ
ฮัลโหลดาว อยู่ไหนอ่ะ หรอ นี่เราอยู่ข้างล่างหอแล้วอ่ะ โอเครีบมานะฝนใกล้ตกแล้ว เจอกันจ้า
เฮ้ย
โอ้โห กว่าจะมารอนานมากฝนจะตกแล้วเนี่ยกินอะไรดีอ่ะ
ขอโท ษ ขอโทษ easy ปะ
เออส้มตำนะอยากกินส้มตำอ่ะ
เออ
ต้องแซ่บๆด้วยนะเออร้านข้างหน้าข้างหน้าเลยนะ
ร้านข้างหน้านะร้านข้างหน้านะ ข้างหน้าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันขอตำปู
เออเออใช่จ๊อบ จ๊อบ เฮ้ยมานี่หน่อยดิ อุ้ยร้อนมากเลยเนาะวันเนี้ยเออ
เจอเธอพอดีเลย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเราจะถามว่าอาร์มหายไปไหนไม่เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะงานเหรอคุยอะไร เจอหน้าทีไรมีงานให้เราตลอดเลย
เออเอาไปดูเถอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ
อ่ะได้
โอเคบ๊ายบาย บอกอาร์มไปเรียนด้วยนะ
เออ
อ่ะ ถึงห้องแล้ว ดาวถึงห้องยังอ่ะ อืมเราเพิ่งถึงเนี่ยเพิ่งเข้ามา จริงเหรอ เออเออเออเดี๋ยวรีบไปดูแป๊บนึงนะ โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันขอดูก่อน
ติ เราขอโทษ ที่เราไม่ได้บอก ติเรื่องนี้ไม่นานแล้ว เราขอโทษจริงๆที่เราไม่ได้บอกติ ว่าเราเป็นโรคลูคีเมีย เราขอขอบคุณจริง ตลอดเวลาที่ชีวิตของเรามีเหลืออยู่ที่เราได้อยู่ติเรามีความสุขมาก เราขอ ขอบคุณติที่ทำให้ชีวิตที่เราเหลืออยู่มันมีความหมาย แล้วต่อไปนี้ไม่มีเรา เราขอให้ติได้เจอคนที่ดีกว่าเรา และได้ดูแลติได้ เรารักเธอนะ